สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับในเรื่องของการต่ออินเวอร์เตอร์นะครับ เข้ากับปั๊มน้ำนะครับว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันมีคุณสมบัติอะไรนะครับ ในรูปนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ การต่อใช้งานนะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับแปลง แสงแดดให้เป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็เอามาเข้าอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์ก็แปลงกระแสไฟก็ไปขับปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็สามารถต่อเข้ากับ ไฟบ้านนะครับมิเตอร์ไฟไม่ว่าจะเป็น Three phase หรือ Single Phase เนี่ยก็ขนานเข้ามานะครับ เมื่อแดดหมดนะครับ สมมติโซลาร์เซลล์มันผลิตแดดได้น้อยลงนะครับที่จะเข้ามา ตัวอินเวอร์เตอร์มันก็จะสลับมาใช้ไฟบ้านแทน เช่นในเวลากลางคืนหรือแดดที่มันหมดนะครับ ปั๊มน้ำเราก็จะใช้งานได้ตลอดนะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยผม ใช้กับปั๊มน้ำเกือบทุกตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ผมไปทำเนี่ย เพราะว่ามันมีคุณสมบัติหลายอย่าง ทั้งเป็นในเรื่องของ soft start ทำให้ ปั๊มเนี่ยมันทำงานได้แบบ เรียกอะไรอะค่อยๆทำงานเนี่ยดูนะครับนี่ลดการกระชากของไฟฟ้าเมื่อเริ่มทำงาน เมื่อปั๊มทำงานนะตัวอินเวอร์เตอร์หรือ VFD นะครับอาจจะค่อยๆเพิ่มความเร็วอย่างช้าๆ ลดการกระชากของไฟนะครับ ช่วยลดความเสี่ยง ที่จะทำให้เกิดการเสียหาย ต่อระบบไฟและอุปกรณ์อื่นๆได้นะครับ อันนี้คือถ้าเป็นปั๊มตัวเล็กๆก็อาจจะไม่เป็นปัญหา แต่ถ้าเพื่อนๆได้ลองใช้ปั๊ม 25 แรง 50 แรง 60 แรงอย่างเงี้ยนะครับ มันกระชากไฟเยอะมาก อินเวอร์เตอร์นี่โคตรจำเป็นเลยนะครับ ดีมากนะครับ แล้วก็เมื่อการเริ่มต้นหรือหยุดปั๊มอย่างนุ่มนวลคือ soft start จะค่อยๆเพิ่มความเร็วของปั๊ม แทนการเปิดหรือปิดทันทีนะครับ อาจจะช่วยให้แรงดันในท่อเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างช้าๆ ผลที่ได้ก็คือพวกหัวกะโหลกพวกท่อนะครับจะไม่เกิดความเสียหายนะครับ ถ้าปิดทันทีหัวกะโหลกก็น้ำตีกลับหัวกะโหลกก็อาจจะพังนะครับตัวฟุตวาลนะครับ หรือถ้าเปิดไปทันทีเนี่ย ท่อนะครับก็อาจจะโดน water hammer แถวต้นทางเนี่ยกระแทก พังหลุดนะครับ ได้นะครับพวกหัวจ่ายน้ำพวกอะไรก็เด็นกระดอนเลยนะครับ หรือบางทีเนี่ยเมื่อปั๊มน้ำมันมี run dry นะครับ การป้องกันการสึกหรอต่อใบพัดอะไรต่างๆ มันก็หยุดทำงานนะครับอินเวอร์เตอร์มันก็ตรวจจับได้นะครับ ถ้ามันกินกระแสผิดพลาดไปนะครับ ก็จะตรวจจับได้นะครับ แล้วก็นะครับ ข้อ4เนี่ยก็คือควบคุม ที่ยืดหยุ่นสามารถปรับแรงน้ำให้เหมาะสมตามความต้องการได้ ยกตัวอย่างว่าช่วงนี้อยากใช้น้ำน้อยๆนะครับ เราก็ปรับให้มัน เฮิร์ตต่ำๆได้นะครับ ก็กินไฟน้อยลง แล้วก็ได้น้ำน้อยลงนะครับ ไม่ใช่เป็นการไป หรี่วาล์วนะ แต่เป็นการปรับที่อินเวอร์เตอร์นะครับ อันนี้ก็คือจุดเด่นหรือคุณสมบัติที่เอามาต่อใช้งานนะครับ แต่หลักๆจริงๆก็คือเรื่องของการที่แปลงไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์นะครับ มาให้ปั๊มแปลงได้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จากรูปนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดอีกสไลด์หนึ่งให้ดูนะครับ แต่ผมอ่านเรื่องอินเวอร์เตอร์ก่อนแล้วกันนะว่าอินเวอร์เตอร์คืออะไร อินเวอร์เตอร์โซลาร์ปั๊มเนี่ย VFD นะครับ เป็นระบบแปลงไฟฟ้าให้ปั๊มน้ำที่สามารถทำงานได้ทั้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็ไฟฟ้ากระแสสลับก็คือ AC นะครับ แต่แสงอาทิตย์มันเป็น DC นะครับ โดยใช้ไอ้อินเวอร์เตอร์เนี่ยควบคุมการทำงานของปั๊มน้ำและแปลงพลังงานจากแหล่งพลังงานต่างๆ ให้เหมาะสมกับการทำงานของปั๊มนะครับ ระบบนี้ก็มีจุดเด่นก็คือประสานพลังงานจากแหล่งต่างๆนะครับ เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการทำงาน องค์ประกอบของอินเวอร์เตอร์โซลาร์ปั๊มนะครับ ก็คือมันจะมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับทำหน้าที่แปลงพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยให้เป็นไฟฟ้ากระแสตรงหรือ DC นะครับ ซึ่งสามารถนำไปใช้ได้โดยการแปลงกระแสเป็นไฟฟ้ากระแสสลับผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับ จ่ายให้ปั๊มน้ำคือปั๊มน้ำเนี่ยมันต้องการไฟ AC นะครับ ไฟ AC กระแสสลับ แต่แผงโซลาร์เซลล์มันดันทำเป็นไฟ DC มาไออินเวอร์เตอร์นี่ก็จะแปลงไฟให้นะครับ ส่วนไฟฟ้ากระแสสลับหรือ AC power เนี่ยที่ใช้จากแหล่งพลังงานทั่วไป เช่น จากหม้อไฟฟ้าหรือแหล่งกำเนิดอื่นๆนะครับ เช่นเครื่องปั่นไฟ เช่นอะไร ก็สามารถต่อเข้ามาได้นะครับ ในกรณีที่แสงแดดไม่เพียงพอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการต่อ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูรูปมันนะครับ เวลาเราต่อเข้ากับระบบปั๊มสูบจ่ายน้ำมันจะเป็นภาพยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวถอยสไลด์ก่อน นี่ภาพรวมๆจะเป็นประมาณนี้นะครับ ภาพตอนที่เราต่อใช้งานนะครับเนี่ยการติดตั้งระบบปั๊มสูบจ่ายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์นะครับจากรูปเนี่ยปั๊มนะครับ ปั๊มตัวเนี้ยถ้าเป็นขนาด 3 แรงม้านะครับ 2 แรงม้า 3 แรงม้าเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ ก็จะใช้แผงโซลาร์เซลล์ประมาณ 8 แผง 9 แผง แล้วแต่ขนาดของปั๊มน้ำนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปคำนวณลึกอีกที แต่อยู่ที่เราต่อกันก็มี 9 แผงนะครับ ต่ออนุกรมกันนะครับ 8 แผงก็ได้ แล้วแต่ปั๊มน้ำนะครับ ตัวตู้ control เนี่ยก็จะเป็นตัวอินเวอร์เตอร์นั่นแหละนะครับ เราเอามาใส่ลงไปในตู้นะครับ เราจะเริ่มให้ดูตั้งแต่ลงไฟฟ้าที่เข้ามานะ input นะ ก็จะมาจากมิเตอร์ไฟฟ้านะครับ มิเตอร์ไฟฟ้าเป็น L กับ N มากรณีเป็น single phase นะครับ แล้วก็จะมีโซลาร์เซลล์เป็นไฟ DC นะครับเป็นบวกเป็นลบมาก็เข้าไปในตู้นะครับ ถ้าจำภาพแรกนั้นได้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ พอมันเข้ามาที่ตู้นี้นะครับ มันก็จะอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันจะ แปลงกระแสไฟนะครับ ให้เป็นสาย UVW นะครับ UVW ตรงเนี้ย ก็จะต่อมาหาปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำที่เราใช้เนี่ยจะเป็นปั๊มน้ำ T-phase นะครับ แจ้งเพื่อนๆไว้ก่อนว่า เราไม่ได้ใช้ปั๊มน้ำ Single Phase นะครับ เราใช้ปั๊มน้ำ T-phase T-phase ก็จะมีสาย 3 เส้นก็เป็น UVW นะครับ เราก็จะเอามาต่อเข้าที่ปั๊มได้เลย แต่ถามว่าตัวปั๊มน้ำ Single Phase ทำได้ไหม ก็ทำได้นะครับ เราก็ถอด cap start ออกนะครับ ตัว C ถอดออกนะครับ ก็ใช้ได้ แต่ประสิทธิภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ใช้ได้นะ ใช้ได้ กรณีที่มีอยู่แล้ว ผมก็ต่อใช้นะครับ ปั๊มน้ำก็จะติดนะครับ ปั๊มน้ำก็จะติด ระบบก็ประมาณนี้เองนะครับ ทดลองมาแล้วทำมาหลายร้อยที่นะครับ ก็ใช้งานดีมากนะครับ ใช้ระบบอินเวอร์เตอร์เนี่ย มันไม่ได้แค่แปลงไฟนะครับ มันควบคุมปั๊มน้ำได้ด้วย ปรับรอบปั๊มน้ำได้ดีนะครับ เป็นการ save มอเตอร์ได้ด้วย soft start ด้วยนะครับ ระบบท่อระบบหัวกะโหลกดีหมดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยระบบเนี้ยผมก็อยากจะเผยแพร่นะครับ ให้ความรู้เพื่อนๆว่าควรเกษตรกรเนาะ ถ้ามีงบหน่อยก็ทำแบบนี้นะครับ ประหยัดไฟ นะครับ ช่วงนี้แผงโซลาร์เซลล์ก็ถูกนะ แผงละ 2,000 กว่าบาทเอง นะครับ มีงบประมาณก็ทำ เพราะตู้อินเวอร์เตอร์ตู้ control น่ะ ก็หมื่นกว่า 20,000 แล้วแต่ขนาดนะครับกำลังไฟ นะครับ รูปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ให้เห็นภาพรวมแล้วกันนะครับว่า สำหรับใครที่จะเริ่มทำงานนะครับ ที่เป็นช่างโซลาร์เซลล์อยู่แล้ว หรือ ช่างระบบน้ำจะประยุกต์ adapt ใช้กันนะครับ เป็นช่างโซลาร์เซลล์มาทำระบบน้ำเป็นช่างระบบน้ำไปใช้โซลาร์เซลล์ <laughs> ก็ไป ประยุกต์ใช้กันเอานะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้การต่อจริงนะครับ นี่ต่อจริงก็จะเป็นตู้ประมาณนี้ภายในตู้นะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนิดนึง เขาเอามาลงให้อยู่ก็เป็น VFD นะครับอินเวอร์เตอร์มี DC AC นะครับ แยกอิสระ นะครับไฟก็มาแค่นี้เองนะครับ อันนี้แหละตู้มันนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย